สวัสดีครับผม Dcracing ครับ คันนี้ก็จะเป็น Yaris Ativ 2023 นะครับผมมาพร้อมกับชุดแต่ง FORESTA MC Set 7 ชิ้นนะครับผมใน 7 ชิ้นนี้มีอะไรบ้าง เรามาชมกันด้านหน้าจะเป็นด้านหน้าเต็มนะครับ ตัวนี้จะครอบเข้ากับบอดี้ตัวรถเลย นี่ครับด้านหน้าเต็มเลย เขาจะครอบมาถึงนี่เลยแล้วก็ด้านในนี่เลยนะครับ ตัวอักษร FORESTA คิ้วครอบกระจังหน้าสีดำซ้ายขวานะครับดำเงา ซ้ายขวาเพื่อทำให้กระจังหน้าของเราเนี่ยแลดูใหญ่ขึ้นเต็มขึ้นนะครับนี่ครับ มันจะ match กันเลยนะครับผม กระจังหน้ากับตัวคิ้วล้อ นี่ครับ detail ด้านหน้าของเขาก็จะมีสติ๊กเกอร์คำว่า MC เส้นสีแดงตรงมุมด้านข้างนะครับ สวยงามมากครับผม ส่วนด้านข้าง นี่นะครับตัวนี้จะไม่เจาะตัวรถนะครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์สีแดงเช่นกันจะเป็นสีขาวตามตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสี two-tone เป็นสีดำเงานะครับผมสติ๊กเกอร์ FORESTA การันตีว่าเป็นงานแท้เช่นกันนะครับนี่ครับ ส่วนด้านหลังสปอยเลอร์เนี่ยจะเป็นแบบ Kevlar นะครับผมเป็นลาย Kevlar ลายแบบแนบหรือลูกค้าจะ request เป็นแบบยกสูงก็ได้นะครับในทรงของ FORESTA เขาก็จะมีให้เลือก2แบบนะครับผม นี่ครับ ส่วนด้านหลังก็จะมาพร้อมกับปลายท่อกลมหลอก4ใบเป็นปลายท่อสเตนเลสแท้นะครับ สวยงามมากเลยครับผม นี่ครับ ตัดด้วยสีดำเงาเช่นกัน ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีออกเทาๆบลอนๆนะครับ นี่ครับให้มันแลดูมีมิติมากขึ้น ไฟทับทิม สะท้อนแสง สวยงามมากครับผม งานเข้ารูปทุกจุดนะครับตัวนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ